ใครที่เคยบันทึกวิดีโอสื่อการสอนแล้วเจอปัญหาที่ฮาร์ดดิสก์ของ NAS หรือ Server เสียหาย หรือถูก Hack ทำให้ไม่สามารถกู้ข้อมูลได้ ต้องมีคนคอยดูแล Server ตลอดเวลา วันนี้เราขอแนะนำ LS หนึ่งหนึ่งศูนย์ จาก AREC เครื่องบันทึกการเรียนการสอนพร้อมสำรองไฟล์อัตโนมัติให้นักเรียนผ่าน Google Drive ได้ทันที มาพร้อมระบบ Auto Backup ไปยัง Platform ที่น่าเชื่อถืออย่าง Google Drive หรือ FTP SFTP Server หรือ NAS ที่มีอยู่เดิม จึงไม่ต้องกังวลว่าไฟล์ที่บันทึกไว้จะสูญหายอีกต่อไป AREC LS หนึ่งหนึ่งศูนย์ ออกแบบมาให้มีความน่าเชื่อถือ ใช้งานง่ายและยืดหยุ่น ควบคุมได้ง่ายดายผ่าน On-Screen GUI Web Browser หรือแอปพลิเคชัน Mini Controller ที่ออกแบบ User Interface ให้ใช้งานได้อย่างง่ายดาย สามารถสร้างธีมเพื่อสลับภาพ จัดวาง Layout ใส่โลโก้และพื้นหลังได้หลากหลาย รองรับ หนึ่ง Channel โฟร์ เค HDMI และ หนึ่ง IP Camera Input ไลฟ์สดได้พร้อมกัน สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ Media Server บันทึกวิดีโอ Full HD ทั้งไฟล์ต้นฉบับและไฟล์ที่ mix แล้วได้พร้อมกัน รองรับการใช้งานร่วมกับกล้อง Auto Tracking ที่เป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งมาพร้อมเซ็นเซอร์ ช่วยให้กล้องหมุนตามผู้บรรยายอัตโนมัติ ใครที่กำลังมองหาเครื่องบันทึกการเรียนการสอน สลับภาพ บันทึก สตรีมได้ในตัว LS หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ